วันนี้พวกเรามาเยอะ เหนื่อยกันมาแต่เช้าด้วย
ปลื้มครับ
เอาละ เดี๋ยวขอให้พรเลย <laughs> เพราะเราเหนื่อยกันมาเยอะแล้วนะ <coughs> ตั้งใจรับพรทุกคนนะ ขอให้บุญรักษา ให้สุขทั้งกายทั้งใจ ทุกโศกโรคภัยใดๆอย่าได้มารบกวนพวกเราได้เลย ด้วยอานิสงส์ที่พวกเราได้ตั้งใจเข้าวัดปฏิบัติธรรมกันตลอดมา ตั้งแต่เล็กแต่อ้อนแต่ออกเราก็ตามแม่ตามพ่อ ตามปู่ย่าตายายเข้าวัด ไปตักบาตร ทัพพีเล็กๆขันเล็กๆโตขึ้นมาก็กลายเป็นเลี้ยงพระทั้งวัด เป็นทอดกฐินทอดผ้าป่าอย่างที่เราทำกันอย่างนี้ สร้างโบสถ์สร้างศาลาสร้างวิหารสร้างกุฏิสร้างเจดีย์สร้างพระพุทธรูป เหล่านี้เป็นทานบารมีที่เราทำได้ ทำมากับมือของเราเลย นึกเมื่อไหร่ก็ปลื้มเมื่อนั้น ในทานบารมีของเรา เมื่อเติบใหญ่ประกอบอาชีพ ก็เลือกแต่สัมมาอาชีวะสัมมาอาชีพ อาชีพที่ไม่ทำความเดือดร้อนให้ใคร ทำให้ทำงานประกอบอาชีพไปเราก็รักษาศีลของเราได้อย่างดี นี้ก็เป็นศีลบารมีของเรา แล้วไม่ว่าธุรกิจการงานใดจะหนักหนาสาหัสยังไง ก็แบ่งเวลากันมาละ ไปสวดมนต์ที่วัดมั่ง ไปนั่งสมาธิบ้างไปฟังเทศน์บ้าง เราทำมาอย่างนี้ละนี่เป็นส่วนภาวนาของเรา เพื่อเสริมปัญญาบารมีของเรา ทั้งทานศีลภาวนา ซึ่งเป็นที่มาของบุญใหญ่ เราได้ตั้งใจสร้างอย่างเต็มที่ สมกับเป็นลูกพระพุทธเจ้า สมที่เป็นชาวพุทธพันธุ์แท้ ก็ขอใช้สิทธิตรงนี้ความเป็นลูกพระพุทธเจ้าพันแท้นี้ อาราธนาบุญบารมีรัศมีกำลังฤทธิ์ของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทุกๆพระองค์ นับอสงไขยพระองค์ไม่ถ้วน ปรากฏอยู่ด้วยพระธรรมกายในอายตนะนิพพาน ขอใช้สิทธิแห่งความเป็นพุทธแท้ของเรานี้ อาราธนาบุญบารมีรัศมีกำลังฤทธิ์ ของบุรพาจารย์ทั้งหลายที่สืบทอดอายุพระพุทธศาสนา แต่ครั้งพุทธกาลนานมาจนกระทั่งถึงปัจจุบัน บุญบารมีรัศมีกำลังฤทธิ์ของพระเดชพระคุณหลวงปู่ คุณครูแม่ใหญ่ คุณยายอาจารย์ของพวกเรา และบุญบารมีรัศมีกำลังฤทธิ์ของพวกเราทั้งหลาย ที่สร้างเคียงบ่าเคียงไหลกันมานับอสงไขยภพชาติไม่ถ้วน จนกระทั่งมาถึงชาตินี้ มาถึงวันนี้ และที่จะสร้างให้มันยิ่งยิ่งขึ้นไปในภายหน้าด้วย ให้บุญบารมีรัศมีกำลังฤทธิ์ทั้งหลายเหล่านี้ จงประมวลรวมกันเข้าด้วยกัน ให้เป็นดวงบุญดวงใหญ่ สว่างไสวยิ่งกว่าดวงอาทิตย์ยามเที่ยง ชุ่มช่ำเยือกเย็นยิ่งกว่าดวงจันทร์ในคืนวันเพ็ญ ให้ดวงบุญดวงนี้ จงมาสถิตสถาพรอยู่ที่ศูนย์กลางกายของเรา และติดตามคุ้มครองป้องกันทั้งตัวเรา ลูกหลานว่านเครือเนื้อหนอ บริวารชนของเราด้วย ให้เขาทั้งหลาย ก็จงปราศจากเสียซึ่งสัพพทุกข์สัพพโศกสัพพโรคสัพพภัย สัพพอุปัทวะอันตรายใดๆก็อย่าได้มาแผ่วผ่านเราได้เลย ให้ดวงบุญดวงนี้ ติดตามคุ้มครองป้องกันแม้ธุรกิจการงานอาชีพของเราด้วย ให้มีแต่ความเจริญก้าวหน้า จะได้มีพละกำลังทนุบำรุงพระพุทธศาสนา ให้อยู่คู่โลก ดับทุกข์ดับโศกชาวโลกต่อไปอีกนานแสนนาน ให้ดวงบุญดวงนี้ กลั่นทั้งกายกลั่นทั้งใจของเรา ให้ใส สะอาดบริสุทธิ์ เหมาะที่จะทำใจหยุดใจนิ่งก็ได้ง่าย เข้าถึงพระธรรมกายในตัวก็ได้ง่าย แตกฉานวิชาธรรมกายของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ก็ได้โดยง่ายไปทุกภพทุกชาติ และตราบใดยังต้องเวียนว่ายสร้างบารมีปราบกิเลสปราบมารอยู่ในวัฏฏะสงสารนี้ ไม่ว่าพระเดชพระคุณหลวงปู่คุณครูไม่ใหญ่คุณยายอาจารย์ของเรา จะลงมาสร้างบารมีในยุคไหนๆให้ดวงบุญดวงนี้ละพาเราไป ไปเกิดร่วมยุคร่วมสมัยของท่าน เป็นลูกศิษย์ลูกหาลูกหลานใกล้ชิดสนิทสนม ให้ท่านขนาบแล้วขนาบอีกไม่มีหยุด ให้บริสุทธิ์ด้วยกายวาจาใจตามท่าน แตกฉานวิชาธรรมกายตามท่านก็ได้โดยง่ายตลอดไปทุกภพชาติ และเมื่อถึงวันจะเกิด ก็ให้ดวงบุญดวงนี้ละพาเราไป ไปเกิดในครอบครัวธรรมกายครอบครัวมหาปราชญ์มหาบัณฑิตมหาเศรษฐีใจบุญ เกิดแล้ว ให้ระลึกชาติได้ตั้งแต่เยาว์วัย เช่นเดียวกับพระโพธิสัตว์เจ้าทั้งหลาย ให้เห็นภาพการสร้างบารมีของเรา แต่ละชาติแต่ละครั้งแต่ละหนชัดเจน จะได้ไปพัฒนาปรับปรุงให้มันยิ่งยิ่งขึ้นไปอีก และพร้อมกับการเกิดการระลึกชาติได้เหล่านี้ของเรา ก็ให้ดวงบุญดวงนี้นี่แหละ ไปตามเอาสมบัติจักรพรรดิตักใช้เท่าไหร่ไม่รู้จะพร่อง มาให้เราได้ใช้สร้างบุญบารมีให้เต็มที่เต็มอิ่มเต็มใจเต็มมือตลอดไป ทุกภพทุกชาติ แม้จะเลี้ยงหมู่ญาติหมู่ผู้มีศีลหมู่พระสงฆ์องค์เจ้า ตลอดทั้งแว่นแคว้น ตลอดทั้งประเทศ ตลอดทั้งโลก ให้ทำได้สมใจนึกตลอดไปทุกภพชาติ ตราบวันถึงที่สุดแห่งธรรม จงทุกท่านทุกคนเทอญ สาธุ อรหังสัมมาสัมพุทโธภะคะวา
อะระหังสัมมาสัมพุทโธภะคะวา
พุทธังภะคะวันตังอภิวาเทมิ
พุทธังภะคะวันตังอะภิวาเทมิ
พุทโธเมนาโถ พระพุทธเจ้าเป็นที่พึ่งของเรา สวากขาโตภะคะวะตาธัมโม
สวากขาโตภะคะวะตาธัมโม
ธัมมังนามัสสา มิ
ธัมมังนามัสสา มิ
ธัมโมเมนาโถ พระธรรมเป็นที่พึ่งของเรา สุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ
สุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ
สังฆังนะมา มิ
สังฆังนะมามิ
สังโฆเมนาโถ พระสงฆ์เป็นที่พึ่งของเรา
เรียนเชิญสาธุชนทุกท่าน ตั้งใจกราบหลวงพ่อและคณะสงฆ์โดยพร้อมเพรียงกันนะครับ กราบ กราบ กราบ
ห้ามป่วยห้ามเจ็บห้ามไข้เนอะ
สาธุ
โควิดควายวิดก็อย่ามารบกวนได้เลย
สาธุ
แล้วก็รีบไปรวยเร็วๆทุกคนเนอะ
สาธุ
เจ้าค่ะ พักผ่อนกันวันนี้
เรียนเชิญสาธุชนทุกท่าน ตั้งใจกราบพระประธาน โดยพร้อมเพรียงกันนะครับ กราบ กราบ กราบ